เนี่ยไม่รู้จักจำบ้างเลยเวลาบอกเนี่ยก็บอกว่าให้พูดคำว่ารักแล้วก็บอกว่าคิดถึงพูดบ่อยๆอ่ะเข้าใจนะจ๊ะ
ได้ข่าวว่าแกจะคบกับลิดาใช่ไหม
ฉันก็ คุยกันอยู่อ่ะ ก็น้องเขาก็คุยดีอ่ะพี่
พี่ต้นคะนี่เต้ยแฟนกวางเองค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
เต้ยเป็นแฟนกวางเหรอ
ใช่ครับผมเต้ยครับเป็นแฟนของน้องกวางครับ
คนรักกันมันต้องเชื่อใจกันปะวะ แต่พี่ต้นเขาไม่เคยเชื่อใจฉันเลยเขาหาเรื่องฉันแต่ละวัน ช่างเขาเหอะในเมื่อเขาเลือกแบบนี้แล้วก็ เฮ้ยโอเคตามนั้นเลยนะจ๊ะ ใช่ <laughs> ดีมาก จ้า จ้ะ
ไป
จ้ะแค่นี้ก่อนนะจ้าจ้ะ
ทำไมเรื่องงานต้องมาคุยที่บ้าน มาคุยที่บ้านทุกวันเลยทำไมอะ งานอะไรกันนักกันหนา
ก็เต้ยเพิ่งมาทำงานใหม่แล้วแป๊บเป็นหัวหน้าให้คำปรึกษาลูกน้อง มันผิดตรงไหนเหรอคะพี่ต้น พี่ต้นอย่าคิดมากสิคะ
จะมาให้พี่คิดมากได้ยังไง เต้ยมันทั้งหนุ่มทั้งเด็กกว่าพี่อะ เป็นแป๊กแป๊กก็คิดเหมือนพี่เหมือนกันแหละ
ถ้าพี่ต้นจะหาเรื่องทะเลาะไม่มีเหตุผลแบบนี้แป๊กขอไม่คุยด้วยนะคะ แล้วถ้าจะกินข้าวก็ทานก่อนได้เลยนะคะแป๊กไม่หิว
ฉันจะไปอยู่กับพี่นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าฉันจะเลิกกับแป๊กมันอะ
แกแน่ใจแล้วเหรอ ที่แกทำแบบเนี้ย
แน่ใจสิ ฉันเบื่อที่ต้องทนอยู่แบบนี้
คนเราอ่ะมันไม่ได้รักกันง่ายๆนะต้น พี่ไม่อยากเห็นแกเสียใจ แล้วพี่ก็ไม่คิดนะว่าแป๊กอ่ะ เขาจะเป็นคนอย่างที่แกคิด อย่างที่แกพูด
แล้วทุกวันนี้พี่ไม่คิดว่าฉันเสียใจบ้างเลยหรือยังไง ให้ฉันเชื่อใจแป๊กมัน แต่แป๊กอะมันไม่เคยทำอะไรให้ฉันเชื่อใจเลยอะ
งั้นก็ตามใจแกนะ ในเมื่อแกคิดดีแล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างแกสองคน แกอยากมาอยู่กับพี่ก็มา
โอ้ยก็บอกไปหลายครั้งแล้วทำไมไม่รู้จักจำบ้างล่ะ
พี่ก็ทำหลายครั้งแล้วนะ แต่เหมือนกวางเขาไม่ไม่สนใจอะไรเลยอะแป๊ก
แล้วเคยบอกให้เขารู้บ้างหรือยังล่ะ
แล้วใช้พี่ทำยังไงอะบอกยังไงอะ
เนี่ยไม่รู้จักจำบ้างเลยเวลาบอกเนี่ยก็บอกว่าให้พูดคำว่ารักแล้วก็บอกว่าคิดถึง พูดบ่อยๆอ่ะเข้าใจนะจ๊ะ
โอเค พี่จะพยายามกันนะ
จ้า พี่ต้น
ผู้หญิงไม่รู้จักอาย ผู้ชายก็หน้าด้าน มันเหมาะสมกันดีนะแป๊ก
พี่ต้นพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
พี่พูดความจริง คำกับเพื่อนร่วมงาน สองคำกับเพื่อนร่วมงาน แป๊กพูดความจริงให้มันจบไปเลยก็ได้นะ ดีกว่าแป๊กมาโกหกพี่ต้นแบบนี้มันรู้ไหมว่ามันเจ็บ
ความจริงก็คือมันไม่มีอะไรไงคะ ต้องให้พูดกี่ครั้งอ่ะมันก็ไม่คือไม่มีอะไรไง แต่ถ้าพี่ต้นไม่เชื่อ ก็แล้วแต่พี่ต้นเลยค่ะ
แป๊ก พี่ว่าเราเลิกกันดีกว่า พี่เบื่อทนที่อยู่กับแป๊กแบบนี้อีก พี่จะไปอยู่กับพี่กอบ พี่จะขายบ้านหลังนี้แล้วก็จะไม่กลับมาที่นี่อีก เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เหมือนเรื่องที่แป๊กนะไม่ใช่ที่พี่ต้น
เลิกเหรอคะ ได้ ถ้าพี่ต้องการแบบนั้น คนเรารักกันมันต้องอยู่ด้วยความเชื่อใจกัน ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วเราไม่เชื่อใจกันแบบนี้ เราก็แยกกันเถอะค่ะ แล้วพี่ต้นไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เดี๋ยวแป๊กไปเอง
ไม่ต้องหรอกแป๊ก พี่ก็จะไม่กลับมาให้ความหลังมันซ้ำเติมพี่อีก พี่มันโง่เอง ที่รักผู้หญิงอย่างแป๊ก
ค่ะ แต่ก็ผิดหวังเหมือนกัน ที่รักผู้ชายอย่างพี่ต้น แล้วหวังว่าเลิกกันครั้งนี้ พี่ต้นจะฉลาดขึ้นบ้างนะคะ
ขอโทษค่ะ ลุงกอบอยู่ไหมคะ
อ๋ออยู่ครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีมีธุระกับลุงกอบค่ะ
อ๋อ
คุยกับใครต้น
เขามาหาพี่อ่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะลุงกอบ
จ้ะมีธุระอะไรจ๊ะ
พอดีที่ลิดาโทรหาลุงกอบวันก่อนนะคะ แล้ววันนี้ลิดาผ่านมาพอดีก็เลยจะเอาประกันตัวใหม่มาให้ลุงกอบดูนะคะ
อ๋อประกันอ้าวโอเคโอเคจำได้ละมาเดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักนี่ต้นน้องชายลุง
สวัสดีค่ะพี่ต้น
ดีครับ
ชื่อลิดาค่ะ
ครับ
มามา
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มาเชิญจ้ะ
แป๊ก
กวาง
เอ้าแกเป็นอะไรร้องไห้
เปล่า
อ่ะนี่ตั๋วหนังของแกกับพี่ต้นเต้ยเขาจองมาให้แก
พี่ต้นเขาไม่อยู่
อ้าวไปประชุมเหรอ
ฉันกับพี่ต้นเลิกกันแล้วอะแก
เลิกกัน ทำไมอะแก ฉันก็เห็นพี่ต้นรักแกดีนี่
รักเหรอแก พี่ต้นเขาไม่เคยไว้ใจเชื่อใจฉันเลย เขาหาว่าฉันนอกใจเขาไปคุยกับเต้ย เขามาได้ยินตอนที่ฉันคุยกับเต้ยเรื่องงานอะ แล้วเขาก็คิดว่าฉันกับเต้ยมีอะไรกัน
แล้วทำไมแกไม่บอกกับพี่ต้นล่ะว่าเต้ยเป็นแฟนฉัน
ไม่มีประโยชน์หรอกแก คนรักกันมันต้องเชื่อใจกันปะวะ แต่พี่ต้นเขาไม่เคยเชื่อใจฉันเลยเขาหาเรื่องฉันแต่ละวัน ช่างเขาเหอะในเมื่อเขาเลือกแบบนี้แล้วก็ เลิกกันแหละดีแล้ว
แป๊ก ฉันว่านะแกต้องบอกความจริงทั้งหมดให้พี่ต้นรู้ ให้ฉันไม่บอกให้ไหมแก
ไม่ต้องแก ฉันอยู่ได้ เราเปลี่ยนเรื่องกันเถอะฉันไม่อยากคุยเรื่องนี้แล้วอ่ะ
แป๊กนี่
มีตั๋วหนังสองใบใช่ไหม
อืม แกนี่ก็เนาะ
ไปดูหนังกัน
สองใบ
ไป
ป่ะ ไม่เศร้านะแก
จ้ะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพี่ต้นออกไปนะ ก็ อืมร้านไหนก็ได้แล้วแต่นิดาชอบ นะเดี๋ยวไปคุยกันต่อ ดีไหม
ต้น
แค่นี้ก่อนนะ
ได้ข่าวว่าแกจะคบกับลิดาใช่ไหม
เออฉันก็ คุยกันอยู่อ่ะ ก็น้องเขาก็คุยดีอ่ะพี่
แต่ฉันบอกแกตรงๆนะ ยังไงฉันก็ยังไม่เชื่อ ว่าแป๊กเขาจะนอกใจแก เพราะอะไรรู้ไหม ถึงแป๊กเขาจะเป็นผู้หญิงที่ดูโฉบเฉี่ยวอะ แต่ฉันว่านะ เขาคงไม่ได้รักใครง่ายๆหรอกนะ
พี่ พี่จะมารู้ดีกว่าฉันได้ยังไง ฉันเป็นผัวไอ้แป๊กมันเนี่ยฉันยังไม่เชื่อใจมันเลย แม้ละไม่คุยกับพี่แล้ว ฉันไปกินข้าวกับน้องดีกว่า
ไม่ต้องทอนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไป
สวัสดีค่ะพี่ต้น
ดีจ้ะกวาง
อ่าเต้ยคะนี่พี่ต้นค่ะ พี่ต้นคะนี่เต้ยแฟนกวางเองค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นครับ
เต้ยเป็นแฟนกวางเหรอ
ใช่ครับ ผมเตยครับ เป็นแฟนของน้องกวางครับ
พี่ต้นคะ พี่ต้นคะ อ่ากวางขอตัวก่อนนะคะพอดีมีธุระค่ะพี่ ไปค่ะ
ไป
เฮ้ย นี่ใช่ไหม ชายชู้ของเธอฮะ บอกกับพี่มาโดยตลอดเลยว่ามีงาน งานที่ว่าเนี่ย คือบำเลอผู้ชายคนนี้ใช่ไหม
ลิดา นี่มันยังไงกันเนี่ย อย่างลิดาบอกว่าเป็นโสดไง
โสดผัวเผลอจริงไหมว่า ลิดา กลับบ้าน
พี่
ไป
พี่ป๊อก
มานี่มาเลย
พี่ต้นครับ ผมว่าพี่ต้นเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ แป๊กไม่เคยมีใครเลยนะครับ ที่ผมต้องโทรหาแป๊กอะ เพราะว่าผมมีเรื่องที่จะปรึกษากับแป๊ก แป๊กเขาเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ผมกับกวางได้รักกันนะครับ
จริงเหรอกวาง แล้วตอนนี้แป๊กมีใครหรือเปล่า
ไม่มีหรอกค่ะพี่ต้น แป๊กอะไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายที่จะรักใครง่ายๆนะคะ กวางว่าพี่ต้นอะรีบกลับไปปรับความเข้าใจกับแป๊กให้เร็วที่สุดนะคะ
ขอบใจนะ
คืนนี้ทานอะไร
คิดอะไรอยู่คนเดียวต้น
ฉันคิดถึงเรื่องแป๊กมันนะพี่ เมื่อกลางวันฉันเจอกวาง กับแฟนเขาที่ชื่อเต้ย เต้ยคนนี้แหละ ที่ฉันคิดว่าแป๊กไปมีอะไรด้วย
แล้วแกจะเอายังไง พี่เคยบอกแกแล้วนะ ว่าให้แกคิดดีๆ แกก็ไม่เชื่อพี่
ตอนนี้ฉันคิดดีแล้วพี่ ว่าฉันจะกลับไปหาแป๊ก แป๊กคือผู้หญิงที่ฉันรักมากที่สุด
มันคงจะยากอะมั้งต้น พี่ว่าแป๊กก็คงไม่ให้อภัยแกง่ายๆหรอก แกฆ่าตัวแกเองแท้ๆด้วยคำว่าไม่เชื่อใจ มีของดีอยู่กับตัวไม่เก็บเอาไว้ให้มันดีอะ
ยังไงฉันจะลองดู
เอ้า แล้วจะรออะไรอ่ะไม่รีบไปอ่ะ ขืนแกช้านะแกต้องเสียผู้หญิงดีๆอย่างแป๊กไปแน่เลย
ครับพี่
เออ
พี่ต้น มาทำไมคะ
แป๊ก พี่ต้องขอโทษนะ ที่ไม่เชื่อใจแป๊กอะ ต่อไปนี้พี่ต้นจะเชื่อใจแป๊กทุกอย่าง แป๊กกลับไปอยู่กับพี่ต้นเหมือนเดิมนะ นะ
ไปกลับไปอยู่กับพี่ต้นไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ทำไมอะแป๊ก ก็พี่เจอกวางกวางบอกว่าแป๊กไม่มีใครแล้วทำไมแป๊กอยู่กับพี่ต้นไม่ได้
ถ้าพี่ไม่เจอกวาง พี่ไม่รู้ความจริงจากกวาง พี่จะมาขอโทษแป๊กไหมคะ ตอนนี้แป๊กอยากอยู่คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียวแล้วสบายใจมากด้วย พี่ต้นรู้ไหมคะตั้งแต่พี่ต้นบอกเลิกแป๊กไปวันนั้นน่ะ มันทำให้แป๊กรู้ว่า ไม่ควรให้ใจใคร นอกจากตัวเราเอง พี่ต้นกลับไปเถอะค่ะ ระหว่างเรามันไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว เพราะทุกอย่างมันจบ ตั้งแต่พี่ต้นไม่เชื่อใจแป๊กแล้ว